ลูกตาลแม่งหอมแบบหอมจัดๆเลยหอมแบบหอมจัดๆเลยโคตรหอมแม่งหอมแบบหอมทะลุถุงอ่ะอันนี้ผมหมักเอาไว้ตอนแรกก็ตั้งใจหมักเอาไว้ประมาณ1อาทิตย์สรุปว่ากว่าจะได้ตกไอสัตว์2อาทิตย์ไม่รู้บูดหรือยัง <laughs> นี่กูหมักเอาไว้2อาทิตย์เลยเนี่ยเขาบอกว่าปลานิลเขาชอบหอมๆตะเพียนพวกสายขาวชอบอะไรเปรี้ยวๆถึงว่ารอบที่แล้วได้ตะเพียนเยอะอันนี้สูตรแล้วเนี่ยดูกัน เฮ้ยสูตรลูกตาลกลางดง
ทางกลางดง
เนี่ยโดโคตรหอม หอมแบบหอมฉุยอะ ลองสูตรนี้ก่อนนะ เหม็นเปรี้ยวป่าวะดูดิ จะบอกว่าวันนี้ใช้คันใหม่ด้วยวันนี้มีคันใหม่อย่างเยอะแต่ว่าให้ดูคันนี้กันนี่คันนี้คันราคาถูกคันราคา80 บาทนี่มาลองดูหน้าดินกันดีกว่าผมว่าน่าจะ work อยู่นะเห็นบางคนเขาซื้อไปตกพวกหน้าดินอย่างเงี้ยแล้วก็ปลาอ่อนด้วยเอาไว้ตกปลาดินปลาเก็ตอะไรพวกเนี้ยน่าจะ work อยู่ลองดูกันตอนนี้เราอยู่ที่คลองขุดใหม่